ค่ะแม่แก้วค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทาง ลูกสาวเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
ลูกสาวของแม่แก้วเนาะค่ะ อีกผู้หนึ่งก็คือน้องแป้งแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
น้องแป้งเนาะค่ะซื้ออีหลีซื้อลูกสาวก็คือน้องแป้งเนาะ
แม่น
แต่ว่าซื้อแม่แก้วนี่ซื้ออีหลีก็คือซื้อแม่แก้วเนาะค่ะบ่แม่นแม่แป้งเพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เขาเอิ้นแม่แป้งแม่แป้งที่ผ่านมาเอิ้นน้ำลูกเนาะค่ะ
เอิ้นนำลูก แม่น
หมายถึงว่าถ้ามีลูกสาวซื้อว่าน้องแป้ง เขาก็สิเอิ้นแม่ว่าแม่แป้งเนาะค่ะ ถ้าคนอีสานมักเอิ้นแบบนี้เนาะค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
คนอีสานภาคอีสานมักเอิ้นแบบนี้เนาะค่ะ อ่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะมื้อนี้มาตามฝันของน้องแป้ง โทรมาแม่นบ่คะ
ค่ะ ค่ะ
โทรมาบอกได้จักมื้อแล้วคะ
อั่น สองสามมื้อล่ะ
สองสามมื้อแล้วเนาะค่ะ โทรมาเว้าจังไดสู่ฟัง
เพิ่นบอกว่า อั่น มี มีผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะค่ะ เพิ่นก็เรียกว่ามามาสิพาไปเอาโชค เหมือนอยู่ในวัดนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้เขาก็ผูกผ้าเหลืองเต็มแบบมีบุญมีงานน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เป็นแม่ชีเป็นแบบใส่ชุดขาวน่ะค่ะ บัดนี้ก็พาไปหาหลวงปู่บัดนี้
อืม
อั่น เพิ่นว่าสิเอาโชคให้เพิ่นว่าคันมาทำบุญแล้วเพิ่นว่าเนาะ
อืม
บัดนี้หลวงปู่ก็ว่ามา มาจับเอาอยู่ในของนี่เด้อ ของทองคำน่ะ อั่น เป็นคือ อั่น อันนี้แหละแต่เป็นทองคำบ่แม่นไหน่ะเพิ่นว่าบัดนี้
อืม
อั่น ล้วงเอามาโลด เอามือล้วงลงไปจับเอามาสามลูกเพิ่นว่า เอาทีละลูกเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะหลวงปู่นั่นว่าเสี่ยงโชคมันสิออกมาตัวใดเพิ่นน่ะ
อืม
ลูกสาวก็จับมาลูกแรกนั่นก็เป็นเลขศูนย์เนาะ
อืม อืม
บัดนี้ก็จับออกมา อั่น เที่ยวสองก็เป็นเลขหกเพิ่นน่ะ บัดนี้ล้วงเข้าไปลูกที่สามเป็นเลขห้า
อืม
บัดนี้ก็ออกมา มาวางไว้ในพานที่หลวงปู่เพิ่นบอกว่าก็เอามาวางไว้แต่มันเป็นลูก ลูก ลูกวงกลมเป็นทองคำนะ
อืม อันลูกปิงปองน่ะบ่คะเป็นทองคำเลย
แต่ว่าที่ ที่ว่าอยู่ใน อั่น ความลูกปิงปองในของทองคำอะก็เป็นทองคำเบิดเพิ่นว่าทองคำแท้เดะนี่ อั่น เขามาบริจาคพอดีจะให้โชคเพิ่นว่า
โอ้
ก็แค่นั้นล่ะ เพิ่นก็เลย อั่น อั่น ให้ไป อั่น คันได้ อั่น ทำ ทำบุญเพิ่นว่า
อืม
ลูกสาวก็ว่าคันได้สิทำบุญอยู่ สิมาทำบุญอยู่นำในวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันส่ำนั้นจ้ะ
อืม
ฝันสั้นสั้น
สั้นๆเนาะเพิ่นฝันว่าจับลูกแรกนี่เป็นเลขศูนย์บ่คะ
อืม
ลูกที่สองเป็นเลขสาม
บ่ค่ะ เลขหก
เลขหกเนาะค่ะ ลูกที่สองเป็นเลขหก ลูกที่สามเหรอคะ
เป็นเลขห้า
เป็นเลขห้าเนาะค่ะ ศูนย์หกห้า
แม่น
อืม
แต่ตัดลิ้นเอา
ได้ซ้ำนี่แม่นบ่คะ
แม่น
ได้เลขสามตัวซ้ำนี่
ค่ะ
แต่ว่าไหที่จับลงไปน่ะเป็นทองคำเบิดเลย
บ่แม่นไหอะ เป็น เป็นของ เป็นของ
เป็นคอง
อืม
เป็นคอง
ของทองคำ
โอ้ เป็นของทองคำ
บ่แม่นไห
อืมบ่แม่นไหเนาะค่ะ เป็นของทองคำ
เป็นของเหลืองเหลืองเป็นทีทีเป็นทีแต่ว่าหั้นบ่แม่นไหเดะแม่ เป็นของทองคำ
อืม
ก็ล้วงลงไปหลวงปู่เพิ่นว่าทองคำแท้ที่เขามาบริจาคล่ะ ก็ล้วงลงไปสิมีเลขนำโชคอยู่หั้นเพิ่นว่าลูกสาวก็ล้วงลงมาเพิ่นก็ว่าเอาใส่พาน
อืม
พานก็เป็นยังเป็นพานทองเลยเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นก็วางไว้ก็เห็นเลขศูนย์หกห้าพอเพิ่นจับขึ้นมาอัน
อืม
อันคันแล้วหนูก็จำได้ว่าอันเป็นเลขศูนย์
โอ้ศูนย์หกห้าเนาะค่ะ
เพิ่นก็ฝันจั่งซั้น
อืม ตัดกับหมุนเอาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
อืม ค่ะ ในความฝันนี่เห็นหลวงปู่นำบอกเพิ่นว่า
แม่นแม่น
มีหลวงปู่
หลวงหลวงปู่อันใส่ผ้าเหลืองนี่แหละ
นั่งอยู่บ่ อืม เพิ่นนั่งเพิ่นเว้าคุยนำ
แม่นเพิ่นบอกให้ไปไปจกในหั้น
อืม อืม ค่ะ
ก็มีผู้หญิงใส่ชุดขาวพาไป
อืม เป็นเมซี่บ่คะ
ว่า ว่าพาไปเอาโชค
อืม แต่ว่าพอเขาไปในวัดแล้วก็ไปเห็นหลวงปู่นำ
หลวงปู่ก็นั่งอยู่ในอันอันนั้นเพิ่นกุฏิเพิ่นในอันอันนั้นเพิ่นน่ะก็เพิ่นก็เฮ็ดให้อันนี้มาจก
อืม
แต่ว่าลูกสาวว่าเขาบ่ทันได้มาหรอกเมื่อหนูมากับแม่ชีก่อนซั้นว่า
อืม ก็คือมากับเมซี่สองคน
แม่น
แล้วก็มาพ้อพระเนาะหลวงปู่
ก็ว่าคันอยากได้โชคได้ลาภก็มีแต่จับเอาในของทองคำแหล้วเพิ่นว่า
ค่ะ โอ
ในขอ้งทองคำ
เพิ่นสี่บอกเลย อืม
แนบไปก็มีแต่ทองคำอันที่เพิ่นน่ะเหลืองอยู่หนูก็จกลงไปก็เป็นก้อนเป็นทองคำเป็นวุ้นๆน่ะเพิ่นว่า
อืม
ก็เห็นแบบนั้น
ลูกปิงปองนี่ก็เป็นทองคำคือกันโอ
แม่นเป็นทอง้แท้เพิ่นว่า
อืม โอ้คือว่าฝันดีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ อ่ะ ฝันดีแนวนี้ต้องมาล่ะค่ะบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
ตัดเลนเอาเนาะค่ะ
<laughs> แม่น
ตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะ
เพิ่นก็ว่าอันหนูก็บางหั้นเพิ่นก็ถูกอยู่นั่นเด้
อืมก็อย่าลืมเนาะว่าเด็กหกกับเด็กเก้ามันสิกลับหัวเนาะค่ะ ต้องกันไว้เพราะว่าถ้า
แต่ว่าคล้ายๆคือกันกับอันน้องป๊อบอยู่เนาะเพราะว่าน้องป๊อบมันห้าเก้าบ่
อืม ค่ะคล้ายๆกัน แต่ว่าน้องป๊อบนี่สิมีสามนำเนาะ
แม่นค่ะ
สามหาเก้าหรือสามเก้าหาเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้องแป้งนี่สิเป็นศูนย์เนาะศูนย์หกห้าเนาะค่ะ
ศูนย์หกห้า
อ่ะกลับหัวเอาเนาะค่ะเด็กเก้ากับเด็กหกตัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ
เป็นแนวทางของน้องแป้งค่ะ ลูกสาวแม่แก้วเนาะค่ะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องแป้งสุขูสุขคนค่ะ แม่แก้วมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีจ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่แก้วหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องแป้งค่ะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของน้องแป้งในงวดนี้เนาะค่ะน้องแป้งนี่เพิ่นฝันเห็นเมสซี่เพิ่นว่าใส่สูทขาวเนาะค่ะมาเอิ่นเพิ่นว่าสิพาไปทำบุญว่าซั่นว่าสิพาไปเอาโชคเพิ่นว่าค่ะในความฝันน้องแป้งนี่ก็ไปนำเพิ่นว่าไปแล้วเขาไปในวัดเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าวัดอยู่ไสเพิ่นว่าค่ะพอไปฮอดเมสซี่ก็บอกให้เพิ่นนี่ ไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ไปจับลูกปิงปอง อยู่ในของเพิ่นว่าค่ะของนี่เป็นของทองคำเพิ่นว่า ไปแล้วเพิ่นก็ไปพ้อหลวงปู่เพิ่นว่าค่ะ หลวงปู่นั่งอยู่หันเพิ่นว่าหลวงปู่ก็เลยซี้ใส่ของทองคำเนาะว่าให้เพิ่นนี่ไปจับอยู่หันเพิ่นก็เลยจับลงไปเพิ่นว่า จับขึ้นมาลูกแรกเนาะค่ะ ได้เลขศูนย์เพิ่นว่า ลูกที่สองได้เลขหกเนาะค่ะ ลูกที่สามได้เลขห้าเพิ่นว่า ทั้งสามลูกนี่ เป็นทองเบิดเลยเพิ่นว่าค่ะ ลูกปิงปองเป็นสีทองเป็นทองเลยเพิ่นว่าเป็นทองคำเพิ่นว่าค่ะ รวมทั้งของเนาะค่ะของที่ใส่ลูกปิงปองไว้ก็เป็นทองคำคือกันเพิ่นว่า หลังจากนั้นหลวงปู่ก็เลยบอก ให้น้องแป้งนี่ เอาลูกปิงปองน่ะ ไปวางใส่พานเนาะค่ะ ให้วางไว้ใส่พานว่าซั่นเรียงกันไว้ว่าซั่น แต่ว่าพานก็เป็นพานทองคือกันเพิ่นว่าทองคำแท้เลยเพิ่นว่าค่ะ ลูกปิงปองที่จับขึ้นมาก็เป็นทองเพิ่นว่า มีแต่ทองทั้งเบิดเลยเพิ่นว่า เลขก็งามเรียงกันอยู่ก็คือศูนย์หกห้าเพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขจับลูกปิงปองทองเนาะค่ะศูนย์หกห้าเน้นๆเลยฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเลยให้แนวทางมากก็คือศูนย์หกห้าเนาะค่ะเลขสามตัววงกลมให้เน้นเนาะค่ะเป็นเลขจับลูกปิงปองทองเนาะค่ะ แล้วก็ศูนย์เก้าห้าเป็นตัวกันเพิ่นว่ากลับไว้นำเนาะค่ะเพราะว่าเก้ากับหกมันมักกลับหัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้กันไว้ก็คือศูนย์เก้าห้าเนาะค่ะเป็นแนวทางของน้องแป้งค่ะลูกสาวแม่แก้วเนาะค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับน้องแป้งสุขุสุคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ